สวัสดีค่ะ มาพบกับ loeiland ที่ดินสวยทำเลดีและบรรยากาศดีในจังหวัดเลยอีกครั้งนะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน ที่ตั้งอยู่ทำเลที่ยอดนิยมของการลงทุนในเขตอำเภอเชียงคาน และยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับตำนานที่มีความน่าสนใจ ขอแนะนำที่ดินพร้อมรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ติดถนนทางหลวงริมแม่น้ำโขง ที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเชียงคานเดินทางเพียง 5 นาทีก็ถึง เป็นที่ดินที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนทางหลวง ด้านหลังติดริมแม่น้ำโขง มีความกว้างติดถนน 27 เมตร และมีความลึกประมาณ 120 เมตร มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอนที่มีเนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา และแถมที่งอกติดแม่น้ำโขง ห่างหาดนางคอย 5 กิโลเมตร และสกายวอล์กเชียงคานประมาณ 18 กิโลเมตร และห่างถนนคนเดินเชียงคานเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้ขนาดไม่ใหญ่หรือไม่เล็กเกินไปดูแลง่ายค่ะ ภายในเป็นห้องพักเป็นหลังๆ มีด้วยกันทั้งหมด 7 ห้อง ภายในประกอบด้วยเตียง 1 เตียง สามารถนอนพัก 2 คนได้อย่างสบายๆค่ะ มีโต๊ะนั่งเล่นและมีห้องน้ำในตัว สะอาดสะอ้าน ที่พิเศษคือด้านหลังมีลานกางเต็นท์ที่มีเนื้อที่เกือบ1งานสามารถชมวิวแม่น้ำโขงได้เลยค่ะ บรรยากาศมีความเป็นธรรมชาติ นี่คือไฮไลท์ที่ทำให้รีสอร์ทนี้โดดเด่นกว่าใครค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่เป็นจุดขายที่สามารถสร้างรายได้เสริมได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆปี โดยเฉพาะลูกค้าที่ชื่นชอบแคมปิ้ง ทั้งเป็นครอบครัวและเป็นหมู่คณะ และบริเวณลานด้านนอกยังมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกเสริมสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถเดินทางมาพักผ่อน จากเชียงคานมาเพียง 5 นาทีเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบาย และจุดที่ได้เปรียบอีกข้อหนึ่งของที่ดินแปลงนี้ก็คือ ทำเลอยู่ใจกลางเส้นทางท่องเที่ยวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น แก่งคุดคู้ หาดนางคอย ภูทอก บ้านติดดิน จุดชมวิวริมแม่น้ำโขง ทุกที่นักท่องเที่ยวต้องไปเที่ยว ที่ดินแปลงนี้มีพร้อมธุรกิจไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ เพราะมีลูกค้าจองอยู่แล้ว พร้อมรอรับรายได้ในทุกๆเดือน เชียงคานกำลังเป็นดาวดวงใหม่ของการท่องเที่ยวไทย ซึ่งรัฐบาลมีการผลักดันหลายโครงการในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการถนนสี่เลนริมแม่น้ำโขงที่ได้เริ่มทำไปส่วนหนึ่งแล้ว โครงการกันทรุดริมแม่น้ำโขงที่กำลังดำเนินการก่อสร้างหลายจุดแล้วในเชียงคาน โครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวที่เชื่อมไปสู่จังหวัดหนองคายที่กำลังจะมาถึง เส้นทางการค้าเสรีระหว่างประเทศกำลังจะเกิดขึ้น ปัจจุบันได้มีนักลงทุนให้ความสนใจและซื้อที่ดินริมแม่น้ำโขงเป็นจำนวนมากเพื่อทำธุรกิจและเก็งกำไรในอนาคต ปัจจุบันที่ดินริมแม่น้ำโขงจึงเป็นที่ดินที่มีราคาแพงที่สุด ดังนั้นที่ดินแปลงนี้จึงเป็นที่ดินที่น่าสนใจ ที่ไม่ไกลจากตัวเชียงคาน ทำเลเปรียบเหมือนแลนด์มาร์คแห่งการท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคาน ซึ่งปัจจุบันได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นทุกปี การท่องเที่ยวกำลังเติบโต เศรษฐกิจในพื้นที่ก็เติบโตตามไปด้วย ในอนาคตเฉพาะที่ดินแปลงนี้ราคาก็มูลค่าพุ่งทะยานแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้แถมมีธุรกิจพร้อมโดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติม ให้คุณได้สานต่อรายได้ได้เลย และนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่อยากมีธุรกิจค่ะ นี่คือโอกาสทองของคุณ ถ้าหากคุณมีความสนใจ เรายินดีพาคุณไปเยี่ยมชมสถานที่จริง ในส่วนราคาสามารถสอบถามราคากับเจ้าของที่ได้โดยตรงค่ะ สุดท้ายนี้หากคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินสวย ทำเลดีราคาดีๆ และบรรยากาศดีในจังหวัดเลยในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ